สบายดีเวลาที่เขาลืมหมายเลขโทรศัพท์แล้วมูถามเขาจะเฮหตุดใใดกกไดฝากดไลกดชร์ดเ,ดเดอร์คลิปนี้คอยจะมาบอกวิธีก,กดหมายเลขโทรศัพท์ของเขาเวลาที่ว่าเขาซื้อหมายเลขโทรศัพท์ออกมาจากห้านแล้วเขาลืมเบอร์ของเขาแล้วเขาสามารถกดโอบได้ง่ายเพียงกดหมายดาวหนึ่งหนึ่งสีส่เหลี่ยมโทรออก หลังจากนั้นระบบจะแจ้งหมายเลขให้เขาสามารถกดสอบได้ทุกเครือข่าย ETL, GTEL, t el, p a u s l a o โทรคมค m ขอบใจสำหรับการติดตามแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป